คันนี้แต่งชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นชุดแต่งตัว Drive S นะฮะ ติดตั้งในตัว ATIV Premium Luxury นะครับ ลูกค้าจากช่องทางออนไลน์เตรียมส่งมอบวันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูเบื้องต้นนะฮะ ก่อนส่งมอบกันครับ ไปครับไปดูกันเลย พามาดูก่อนส่งมอบลูกค้าจากช่องทางออนไลน์ครับสำหรับคันนี้เป็น ATIV เกรดรุ่น Premium Luxury นะครับ แต่งตัวชุดแต่งตัว Drive S รอบคันเป็นแบบ 5 ชิ้นนะครับ ด้านหน้าก็เสริมด้วยสเกิร์ตด้านหน้าหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ก็มีตัวสติกเกอร์นะครับสีแดงนะฮะช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับโดยปกติแล้วตัว Drive S เนี่ยก็จะมีตัวโลโก้สติกเกอร์ตรงบริเวณบังโคลนตรงนี้ แต่ว่าคันนี้ลูกค้า request มาว่าไม่ต้องการติดตั้งนะครับ ก็เอาออกให้นะฮะ ด้านข้างครับก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวสเกิร์ตประกบด้านข้าง มีโลโก้ Drive S ให้ตรงนี้นะฮะ เป็นตัวสเกิร์ตด้านข้าง two-tone นะครับมาดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบท่อคู่แบบนี้นะฮะ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้เลย มีตัวสปอยเลอร์สีดำเงาแบบนี้ให้ด้วย ดูมิติด้านข้างกันหน่อย เผื่อว่าท่านใดนะครับกำลังสนใจหรือว่ามองหาโปรโมชั่นของรถยนต์ ATIV อยู่นะครับ รถพร้อมส่งมอบนะครับที่โตโยต้าสงขลาของเรา ก็สามารถทักมาพูดคุยมาสอบถามกันได้นะครับ